นี่คือฉากในฝันของช่างภาพสัตว์ป่านะครับ วินาทีที่เป้าหมายโผล่ออกมาจากแนวป่า
โอเคเงียบเลย
เหมือนกับดารากำลังโผล่มาหน้าเวที เสียงปรบมือหรือเสียงลั่นชัตเตอร์ก็จะดังขึ้นตอนนี้นะครับ
แม่ด้วนเปิดโขงเลย
ตรงนี้คือโป่งผาตะแบก เส้นทางไปน้ำตกเหวนรก บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ นำหน้ามาตอนนี้คือ ช้างพังที่เด่นดังที่สุดนะครับ พังแม่ด้วน มาพร้อมกับน้องเวหานะครับ พร้อมกับดาราตัวอื่นนะครับ อยากจะร้องเพลงไหง่องของตั๊กแตนชลดาให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ แต่เรากลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์ ส่วนที่มีรถตัดหน้าเราไม่ได้โฆษณาขายรถนะครับ ไม่มีโฆษณาแฝงใดๆ เพราะกลางคืนมีแต่เงา กลางเขามีแต่ช้างนะครับ
ถามนั่นแหละจะจอด
ทุกคนก็คาดเดากันว่าพังแม่ด้วนจะกินโป่งนะครับ
ทำไม
มาหยุดนิดนึง
เดินหน้าขึ้นมา
เราก็ลุ้นให้กินโป่งนานๆนะครับ จะได้ถ่ายภาพสวยๆนี่ครับรวมทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้แม่สร้อยด้วยนะ ระวังแม่สร้อยเด้อ
น่าจะมีมากกว่าสิบตัวนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวน้อย
ให้น้องเต็มที่เลย
เราจำไม่ค่อยได้นะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ถ้าจะให้แยกแยะจริงๆ ก็ต้องหวังพึ่งกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ มาดูอัตลักษณ์โดยละเอียด ลำพังถ่ายภาพแบบเร่งๆรีบๆแบบนี้นะครับ เราแทบจะไม่มีเวลาที่พิจารณาหาความแตกต่างนะครับ นี่แก้วย่างมาแล้วนะครับ เขาจะมุ่งหน้าไปทางเส้นทางน้ำตกเหวนรกนะครับ จุดนั้นถือว่าเป็นจุดที่เราพบพังแม่ด้วนบ่อยครั้งนะครับ วิดีโอนี้ไม่ยาวมากนักนะครับ เพราะแค่เขามาเปิดฉากในการเดินออกมา แล้วก็เดินลัดลอดแนวป่าออกไปนะครับ
เอาเลย
ช่างภาพช่อง DxShutter ของเราไม่ได้เป็นช่างภาพแถวหน้านะครับ
ตัวปิดท้ายนี่คือแม่หางสั้นเนาะ
ตอนนี้เป็นแถวข้างและแถวหลัง เดินตามแม่พังไม่ทันนะครับ ไม่กล้าทิ้งรถไว้ กลัวว่าจะมีแม่ใหญ่มาตรวจสภาพนะครับ เราจึงนำเสนอท่านผู้ชม เท่าที่พอจะถ่ายได้นะครับ แต่หัวใจแสนจะวุ่นวาย
เทลิ
อยากจะไปดักถ่ายด้านหน้านะครับ